ในดินแดนทางตอนเหนือที่ปกคลุมด้วยหิมะและน้ำแข็งอันหนาวเหน็บตำนานหนึ่งเล่าขานถึงดาบน้ำแข็ง ซึ่งว่ากันว่าถูกหลอมขึ้นมาจากพลังแห่งดวงดาว และมีความสามารถในการควบคุมน้ำแข็งและความหนาวเย็นดาบนี้ ถูกซ่อนอยู่ในหุบเขาน้ำแข็งนิรันดร์ซึ่งไม่มีผู้ใดสามารถเข้าไปถึงได้โดยง่าย หลิงเฉียงชายหนุ่มที่เกิดและเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหิมะและความหนาว เขาเป็นผู้ที่มักจะหลงใหลในเรื่องราวและตำนานเกี่ยวกับดาบน้ำแข็งมาตั้งแต่เด็ก แต่ก็ไม่เคยคิดว่าตนเองจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับมันจนกระทั่งวันหนึ่งที่ความหนาวเย็นที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคุกคามหมู่บ้าน พายุหิมะที่รุนแรงได้พัดถล่มหมู่บ้านอย่างไม่ปราณีและไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านได้กล่าว ถึงคำทำนายเก่าแก่ที่บอกว่า เมื่อดินแดนถูกคุกคามด้วยความหนาวเย็นที่เกินควบคุมผู้ที่ถูกเลือก จะต้องออกเดินทางตามหาดาบน้ำแข็ง เพื่อหยุดยั้งภัยพิบัติที่กำลังมาถึง หลิงเฉียงรู้ดีว่าการเดินทางสู่หุบเขาน้ำแข็งนิรันดร์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ในใจเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือหมู่บ้านของเขา เขาจึงตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อตามหาดาบน้ำแข็งและหยุดยั้งพายุที่คุกคามทุกคน หลิงเฉียงก้าวเข้าสู่การเดินทางที่เต็มไปด้วยความหนาวเหน็บลมที่พัดแรงและหิมะที่หนาทึบทำให้ทุกย่างก้าวของเขาหนักหนาสาหัสทางเดินที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง และโขดหินสูงชันทำให้การเดินทางนั้นยากลำบากขึ้นเรื่อยๆ แต่หลิงเฉียงรู้ดีว่าเขาไม่มีทางถอยกลับ เขาเดินลึกเข้าไปในหุบเขาน้ำแข็งนิรันดร์ทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน เขาสามารถรู้สึกได้ถึงความเงียบสงัดและความเย็นที่เหมือนจะเข้ามาทดสอบจิตใจของเขาหิมะที่หนาทึบทำให้ทัศนวิสัยรอบตัวของเขาแทบจะเป็นศูนย์ แต่เขายังคงเดินต่อไปด้วยความมุ่งมั่น ขณะที่เขาเดินลึกเข้าไปในหุบ เขาเขาได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากทางด้านหน้าเสียงนั้นราวกับเสียงก้องสะท้อนในหุบเขาที่เงียบสงบหลิงเฉียงรู้ว่าเสียงนี้ไม่ใช่ธรรมชาติธรรมดามันเป็นสัญญาณว่าเขาเข้าใกล้บททดสอบแรกของการเดินทาง เพื่อครอบครองดาบน้ำแข็ง ทันใดนั้นยักษ์ย้ายน้ำแข็งปรากฏตัวขึ้นจากเงามืดของภูเขา ร่างกายของมันถูกสร้างขึ้นจากน้ำแข็งที่หนาวเย็นและแข็งแกร่ง มันเป็นผู้พิทักษ์แห่งดาบน้ำแข็งที่ไม่มีใครสามารถผ่านไปได้โดยง่าย เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ยักษ์ย้ายน้ำแข็งคำรามด้วยเสียงที่กึกก้อง หลิงเฉียงยืนหยัดด้วยความมั่นใจ ข้ามาตามหาดาบน้ำแข็งข้าต้องการหยุดยั้งพายุที่กำลังคุกคามหมู่บ้านของข้า ยักษ์ย้ายน้ำแข็งหัวเราะ ไม่มีใครสามารถครอบครองดาบนั้นได้หากจิตใจไม่แข็งแกร่งเพียงพอข้าจะทดสอบเจ้า ทันใดนั้นยักษ์ย้ายน้ำแข็งพุ่งเข้ามาโจมตีหลิงเฉียงด้วยความเร็วที่น่ากลัวเขาหลบหลีกและพยายามหาวิธีที่จะเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งนี้ หลิงเฉียงรู้ดีว่าการใช้กำลังเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ เขาต้องใช้ความฉลาดและไหวพริบ เขาสังเกตเห็นว่ายักษ์ย้ายน้ำแข็งมีจุดอ่อนอยู่ที่บริเวณหน้าอก ซึ่งเป็นจุดที่เปล่งแสงสีฟ้าจางๆราวกับเป็นจุดที่ควบคุมพลังของมันหลิงเฉียงรวบรวมความกล้า และใช้ไม้เท้าที่เขาถืออยู่ในการโจมตีจุดนั้น เมื่อเขาโจมตีจุดอ่อนของยักษ์ย้ายน้ำแข็ง มันก็ร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดร่างกายของมันเริ่มแตกสลายเป็นน้ำแข็งที่กระจัดกระจายไปทั่วหุบเขาหลิงเฉียงหอบหายใจด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่เขาก็รู้สึกดีที่สามารถผ่านบททดสอบแรกนี้ได้สำเร็จ หลังจากที่หลิงเฉียงเอาชนะยักษ์ย้ายน้ำแข็งได้เขารู้ดีว่าการเดินทางนี้ยังไม่สิ้นสุดหุบเขาน้ำแข็งนิรันดร์ยังรอเขาอยู่เบื้องหน้าลมหนาวที่พัดแรงและหิมะที่หนาทึบทำให้การเดินทางยากลำบากขึ้น แต่หลิงเฉียงก้าวเดินต่อไปด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น ยิ่งเขาเดินลึกเข้าไปในหุบเขาน้ำแข็งที่ปกคลุมรอบตัวดูเหมือนจะเริ่มมีชีวิตขึ้นมา มันเปล่งแสงสีฟ้าจางๆราวกับจะทดสอบจิตใจของเขาทางเดินที่ลื่นและคดเคี้ยวทำให้หลิงเฉียงต้องระมัดระวังทุกย่างก้าว ขณะที่เขาเดินไปตามเส้นทางน้ำแข็ง เขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในสายลมเสียงเหล่านั้น ไม่ได้มาจากใครที่เขารู้จัก แต่มันฟังดูเหมือนกับว่าวิญญาณแห่งน้ำแข็งกำลังทดสอบความมุ่งมั่นของเขา เจ้าคิดว่าเจ้าจะครอบครองดาบน้ำแข็งได้หรือ เจ้าพร้อมจะเผชิญกับพลังอันเย็นเยือกของมันหรือไม่ เสียงกระซิบในสายลมดังขึ้น หลิงเฉียงไม่ตอบเขาเพียงเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงทันใดนั้นทางเดินน้ำแข็งก็เริ่มเปลี่ยนแปลงน้ำแข็งที่เคยนิ่งเงียบกลับกลายเป็นเกลียวคลื่นที่เคลื่อนไหวราวกับมีชีวิตมันสร้างกำแพงน้ำแข็งที่ขวางทางของเขา ถ้าเจ้าต้องการผ่านไปจงพิสูจน์ว่าหัวใจของเจ้าบริสุทธิ์พอที่จะรับพลังของดาบน้ำแข็ง เสียงของวิญญาณแห่งน้ำแข็งกล่าว หลิงเฉียงหยุดยืนต่อหน้ากำแพงน้ำแข็ง เขารู้ดีว่าการใช้กำลังไม่ใช่วิธีที่จะผ่านบททดสอบนี้ เขาต้องใช้จิตใจที่สงบและความตั้งใจที่บริสุทธิ์ เขาหลับตาลงและนึกถึงเหตุผลที่เขาออกเดินทาง เขาไม่ได้มาตามหาดาบน้ำแข็งเพื่อตัวเอง แต่เพื่อปกป้องหมู่บ้านและดินแดนของเขาจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ เมื่อเขาเปิดตาขึ้นกำแพงน้ำแข็งที่เคยสูงใหญ่ค่อยๆละลายหายไปเปิดทางให้เขาเดินต่อไป หลังจากที่หลิงเฉียงผ่านกำแพงน้ำแข็งได้สำเร็จเขาเดินต่อไปในหุบเขาน้ำแข็งนิรันดร์เส้นทางที่เปิดออกเบื้องหน้า เผยให้เห็นถ้ำน้ำแข็ง ซึ่งภายในนั้นถูกส่องสว่างด้วยแสงสีฟ้าที่เปล่งประกายจากดาบน้ำแข็งดาบนี้ลอยอยู่กลางอากาศเหนือแท่นหินที่ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งใสสะท้อนแสง เมื่อหลิงเฉียงก้าวเข้าไปใกล้ถ้ำเขารู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านออกมาจากดาบแสงจากดาบน้ำแข็งเปล่งประกายเจิดจ้าขึ้นทุกครั้งที่เขาก้าวเข้าไปใกล้ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังก้องขึ้นในถ้ำ เจ้ามาถึงที่นี่ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์แต่ดาบนี้ไม่ใช่เพียงแค่พลังที่จะให้แก่ผู้ครอบครองเจ้าต้องพิสูจน์ว่าพลังนี้จะไม่ทำลายล้างแต่จะนำไปสู่ความสมดุลและการปกป้อง เสียงนั้นเป็นของวิญญาณแห่งดาบน้ำแข็งมันไม่สามารถมองเห็นได้แต่พลังของมันแฝงอยู่ในดาบหลิงเฉียงหยุดยืนอยู่ตรงหน้าดาบรู้ดีว่านี่คือบททดสอบสุดท้าย เขาหลับตาลงและรวบรวมสมาธิความเย็นที่แผ่ซ่านรอบตัวเริ่มทำให้ร่างกายของเขาสั่นแต่เขาไม่ยอมแพ้เขานึกถึงหมู่บ้านของเขาคนที่เขารักและเหตุผลที่เขาออกเดินทางเขารู้ว่าพลังแห่งดาบน้ำแข็งสามารถใช้เพื่อปกป้องดินแดนและหยุดยั้งพายุที่กำลังคุกคามหลิงเฉียงยื่นมือออกไปจับดาบดาบนั้นสั่นเล็กน้อยก่อนที่จะสงบลงในมือของเขาเปลวไฟสีฟ้าที่เยือกเย็นแต่ทรงพลังไหลผ่านร่างกายของเขาเขารู้สึกถึงพลังที่เชื่อมโยงกับหัวใจของเขาอย่างลึกซึ้ง ทันทีที่เขาครอบครองดาบวิญญาณแห่งน้ำแข็งปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้า เจ้าได้พิสูจน์แล้วว่าจิตใจของเจ้าบริสุทธิ์ดาบนี้จะอยู่ในมือของเจ้าจงใช้มันเพื่อปกป้อง และสร้างความสมดุลให้กับดินแดน หลิงเฉียงยิ้มและรู้สึกถึงความสำเร็จ แต่เขารู้ว่ายังมีภารกิจรออยู่ข้างหน้าพายุหิมะที่คุกคามหมู่บ้านต้องถูกหยุด และเขาต้องใช้ดาบน้ำแข็งในการทำเช่นนั้น หลังจากที่หลิงเฉียงครอบครองดาบน้ำแข็ง เขารู้ว่าต้องรีบกลับไปยังหมู่บ้าน เพื่อหยุดยั้งพายุหิมะที่กำลังคุกคามดินแดน เมื่อเขาเดินทางกลับทางเดินที่เคยเป็นอุปสรรคเริ่มเปิดออกด้วยพลังของดาบที่เขาถือไว้ในมือน้ำแข็งที่เคยขวางทางละลายหายไปทำให้การเดินทางกลับรวดเร็วขึ้น เมื่อเขาใกล้ถึงหมู่บ้านเขาเห็นพายุหิมะที่รุนแรงขึ้นทุกทีฟ้าครึ้มไปด้วยเมฆสีเทาลมพัดแรงจนหิมะปกคลุมทุกสิ่งชาวบ้านต่างหวาดกลัวและหลบซ่อนอยู่ในบ้านของพวกเขาหลิงเฉียงรู้ว่านี่คือเวลาที่เขาต้องใช้พลังของดาบน้ำแข็งในการปกป้องทุกคน เขายืนอยู่กลางลานหมู่บ้านและชูดาบน้ำแข็งขึ้นสูงแสงสีฟ้าจากดาบส่องสว่างไปทั่วทั้งหมู่บ้านเปลวไฟเย็นเยือกจากดาบนั้นเริ่มกระจายออกไปในอากาศขณะที่พายุหิมะพยายามโจมตีแต่พลังจากดาบน้ำแข็งขับไล่พายุออกไปได้ทีละน้อย ข้าขอพลังแห่งน้ำแข็งเพื่อหยุดยั้งพายุนี้หลิงเฉียงกล่าวด้วยความมุ่งมั่น ทันใดนั้นดาบน้ำแข็งก็เปล่งแสงเจิดจ้าขึ้นพายุหิมะที่เคยรุนแรงค่อยๆสงบลงลมที่เคยพัดแรงหยุดนิ่งหิมะที่โปรยปลายเบาบางลงจนแทบจะหายไปความสงบกลับคืนมาสู่หมู่บ้านอีกครั้ง ชาวบ้านต่างออกมาด้วยความโล่งใจและขอบคุณในความกล้าหาญของหลิงเฉียงผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านยิ้มอย่างภูมิใจและกล่าวว่า เจ้าคือผู้พิทักษ์แห่งดินแดนดาบน้ำแข็งอยู่ในมือของผู้ที่สมควรแล้วหลิงเฉียงรู้ว่าเขาได้ทำหน้าที่ของตนสำเร็จเขาไม่ได้ครอบครองดาบเพื่อพลังส่วนตัวแต่เพื่อนำพาความสงบสุขมาสู่ดินแดนและผู้คน